เมนว่าขาดสิได้กันเลวค้งโบพาดจากกันถึงอยู่ไก่แสนกิโลล้อยนาทีก็มาพอขาดสินอน,นห้วนขางหมอนเครื่อเดียวเป็นเนื้อคูต่อให้อยู่คนละฝากฝาก็กบินเจยมาเจอกันขาดสิไดวิวาสนตุ่มพาไลาพื้นเดียวกันต่อให้เกิดคนละปีก็หมุนเวียนมาพบพอ เพิ่นหักไม้เห้าเลวเทวด,ดานั่นปั่นแตงขาดสิใดเป็นครูสอนนอนยูล่าก็ได้เมียท่านเอ๋ยโขจุงมืออันส่งเกียรติพระเดชพระคุณทานทั้งหลายมาหับฟังเรื่องผีไม้สายเนนเรื่องเล่าสิเป็นจังใดฝากทานผู้ส้มผู้ฟังติดตามไปพร้อมกันขอหนึ่งไล่หนึ่งสับเพื่อเป็นแห้งพักดันใจ ให้ทีมงานเท่าสู่ต่อไปเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี่เป็นเรื่องที่แอดได้ฟังคนเถ่าคนเก่ร่วมกันเป็นความเสื่อส่วนตัวโปรดใส่วิจารยานในการรับส้มและรับฟังโดนนานมาแล้วก่อนปีพันกรอยเจหมู่บ้านหนึ่งอยู่ทางภาคใต้ของสอปอป,อ,ปอล ห่างจากปากเซประมาณ70กิโลเมตรในสมัยนั้นบ้านเมืองยังมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านธรรมศาสติมีสัตว์ป่าที่หลากหลายเช่นเสือหมูฟ้านกวงและอื่นๆในยุคนั้นปราส,ะสนุนแมนนิยมการล่าสัตว์เป็นอาหารเ่วนการลา่าแม่นมีหลายหูบแบบบ่าว่าจะเป็นการโฮตามเหล่าตามดงการไปใส่เหว ไซกับดักในนั้นขอบขั้วเถาเค้นก็เป็นขอบขั้วหนึ่งที่มากลาสัตและเถาเค้นมีเอือยคนหนึ่งซื้อวานางย่องมีไอหนองหว่วมกันเพียงแต่สองคนสนพอกับเมก็แกสล่าลายแลว้วในส่วงนั้นเอือยเถาเค้นไม่ได้สั่งขอบขั้วและมีลูกสองคนส่วนผู้ที่สามก็กําลังจะเกิดไว้ไวนี่แถาเค้นเอง ก็อายุประมาณ17ปีส่วนผูวเป็นเอือยก็มีอายุห่างกันเกือบ10ปีต่อมาในมือหนึ่งเถ่าเค้นและหมูก็ส่วนกันไปนงางห่างเพื่อหลอบยิ่งหมูป่าและฟ้านที่จะมากินดินปงในเขตป่าสงวนของบาง้านเถาเค้นและมูก็ชัดแจงเขาคองสัมภาระเพื่อจะไปล่าสัตว์ทั้งสอง ได้ขี่เกวียนออกจากโมบานหอดจุดนัดหมายประมาณสามโมงแรงทั้งสองจึงกะเกี่ยมปุกห่างอยู่ติดกับบอ่อปงและในบริเวณนี้ก็มีห้อยตีนสัตว์ที่หลากหลายที่มากินดินปงทั้งสองจึงฝ่ากินเขาาตะเวนและหมอดไฟเพื่อกะเกี่ยมปีนขึ้นต้นไม้แสงตะเวนลับล่าท้องฟ้าก็เมืดมัว มีแต่ข้อมืดมาปกคลุมในตาดงดิบอันกว่างใหญ่ไพศาลแต่ในคำคืนนี้ก็ยังดีที่มีแสงเดือนที่ซองจากฝาพอจะแนมเห็นพื้นดินเป็นสีมัวมัวแต่ก็ไข้ที่จะบ่เห็นยังเลยเสียงทนียโหยห้องเสียงแมงไหมเสียงนหนกหนูก็แข่งกันห้องสนานวันไหว้ถาเค้นแหมูผ้ากันนังสุ่มด้วยอาการที่มิดเงียบ ทั้งสองได้พากันสูบยาเพื่ออะไรรดาแมงใหม่และอบอุ่นห่างกายไปในตัวแต่เป็นที่นาแปลกใจว่าเมนี่ผัดบ่มี่ซัดยังมากินดินปุ่งจกักโตเลยจนวันเวลาผ่านไปจนหดเทียงขึ้นโดยความอิดเมยลลามู่เถาเคนจึงขอนอนรับก่อนส่วนเถาเคนก็ยังตั้งหนา้าตั้งตาล่อคอยพร้อมกับกําปืน สาสตรตาไปมาแล้วล่มที่เคยผัดก็เงียบไปเสียงสัดหน่อยสัดใหญ่ก็มิดสนิทเห็นห้เทถาเค้นค้น,นหนาวลุกบาทหนึ่งแล้วก็เห็นพูงค้นประมาณสิบคนที่ยางกลับมาจากทางในบ้านและก็มีอีกคนสองคนงย่างสวนและทั้งสองกลุ่มได้สนทนากันโดยฝ่ายสองคน ได้เอ่นถามใส่ก่อนว่าพวกเจ้ามาแต่ใสส่วนกลุ่มคนที่เดินมาท่านจากหมู่บ้านก็ตอบว่ามาแต่ไปกินดองบักเคนสองคนยังได้ถามต่อว่ามันไปเอากับไผและกลุ่มคนที่ย่างมาจากในบ้านก็ตอบว่ามันเอากับล้านมันเองลูกอี่องทั้งสองกลุ่มสนทนากันดนเติบก่อนจะแงย่ายกันไปในมุมมืดส่วนแถวเคน ก็แอบ,บคิดในใจว่าทั้งสองกลุ่มนี้เมนเว่าสื่อตนเองและเอื่อยที่สำคัญเมนเรื่องกินดองท่าวเคนมีแต่คำถามในหัวและบอสามารถที่จะรับตาทั้งมันใจว่าทั้งสองกลุ่มนี้น่าจะบบเมนมนุษย์ตลอดทั้งขึ้นท่าวเคนบอสามารถคมตาให้รับได้ในใจก็คิดแต่เรื่องเหนือคู่แต่ก็เคยได้ยินผู้กเฒ่าภูแก่ล่มสุฟังว่า ก่อนคนเฮ่าเกิดลงมาก็กจะมีพวกผีเทวดามาไม้คู่จึงเก็บคำถามนี้ไว้ในหัวจนเบิดขึ้นสอดแจงพอแต่ตอนเศร้าท่าวเค้นก็ไป่ได้เล่ายังสมูฟฟังแล้วก็พากันกลับบานพอแต่หอเทื่อนสิ่งที่บกขาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเห็นผู้คนเมา่นางหล่นไผ่ซุมแซวกันและบ่อยากเสือสายตาว่าเอื้ยของตน ให้กำเนิดลูกสาวหน้าตาเป็นตาหักตาสังที่สำคัญเป็นเด็กหน่อยผู้ยิ่งสัมเ่าเคนยิ่งมีความมั่นใจว่าสิ่งที่พีเรานั่นโซกันมือขึ้นนี้อาจจะเป็นความจริงเทาเคนหูซึกบอดสบายใจเลยและคิดท้าวิธีกำจัดเด็กหน่อยผู้นั้นในมือต่อมาเทาเคนได้กล้าเกี่ยมเครื่องอย่างหลับๆในตอนเสาร์ที่เอื้อยเพิ่นไปอาบน้ำหอน ถ่าวคนก็ใส่ดามหมากเภาที่เป็นบวยตักกินน้ำห่อนของเอยนั่นมาสับเอาหัวของเด็กน่อยที่กำลังรับอยู่พังจะปิดชีวิตเด็กน่อยคนนั่นแหลวก็เอาผ่าปกจากนั่นท่าวคีนก็ได้ลบนี้มาเมืองปากเซก่อนจะตัดสินใจนีขามไปฟังอุบลแล้วติดตามขบวนอพยพไปอยู่สหรัฐอเมริกาและโบได้กลับมาบ้านอีกเลยัเวลาผ่านไป เกือบเศร้าปีเท่าเค้นก็ได้มามีชีวิตใหม่อยู่ในประเทศอเมริกาเท่าเค้นได้เปลี่ยนชื่อเป็นเท่าอาเล็กซ์เพื่อบอให้ผู้คนหูว่าตนแมนไพใส่ชีวิตอยู่อเมริกาเป็นเวลาหลายกว่าเศร้าปีเทาเค้นพยายามที่จะจีบสาวฝรัง่งสาวคนเล่าด้วยกันแต่ปรากฏว่าจีบผู้ใดก็บบสําเร็จจนหูซึกท่อกับชีวิตจนต่อมา เล่าได้มาหูจักกับนางนอยนักศึกษาสาวเล่าที่ได้มาเฮียนต่ออยู่ในสหรัฐอเมริกาเป็นหยิ่งสาวที่เท่าเค้นหูวซึกถือสไาลา์ผ่านการหูจักกันและคบหาดูใจกันเกือบหนึ่งปีทั้งสองจึงตัดสินใจใส่ชีวิตยอยู่ห่วมกันถึงแม้ทั้งสองจะมีอายุห่างกันเกือบา้าปีสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นตลอดระยะเวลาที่คบกันหนึ่งปีทั้งสองบริถามว่า เป็นลูกเต่าเหล่าไพหูแต่ว่ามาแต่เวียงจันทร์คนเท่าเค้นก็ตัวว่าเป็นคนเวียงจันทร์เส้นเดียวกันคนเท่าเค้นได้เปลี่ยนซื่อเป็นเท่าอเล็กซ์ในมือหนึ่งในขณะที่นางหน่อยใส่เท่าเค้นลีดผมไหนั่นตามภาษาคููหักเต่าเค้นก็เห็นบาดแพลขนาดใหญ่อยู่ทั้งหัวเลยเอ่ยถามหน่อยว่าอยู่หัวของเจ้าเมนห้อยอยังส่วนนางหน่อย ก็ตอบว่าแม่คอยบอกว่าอ้าวคอยเอากระบวยซับหัวคอยเพื่อหวังจะขาคอยตอนคอยมีอายุเพียงแต่สองมือจากนั้นอ้าวคอยก็ลบนี้และโกบุหูว่าเพิินไปไซอีกเลยเมื่อได้ฟังแล้วมือที่จับเครื่องรีดผมอยู่นั่นก็ได้ตกลงและก็มีคำถามในใจว่ามันมาหอดได้จังใดทั้งที่ตัวเองลบนี้มาไกลแสนไกลและบอคิดเลยว่า สิ่งที่ผีเว่าวมือนั้นจะกลายมาเป็นจริงจนใดทั้งที่ตัวเองข้ามน้ำข้ามทะเลเปลี่ยนซื่อเปลี่ยนเสียงมาอยู่ไกลถึงอเมริกาในที่สุดคำที่ผีว่าวกันมันได้กลายเป็นความจริงไปแล้วเอ็นบ่ได้บอกความลับนี่สู่หน่อยฟังและยังคงเก็บความลับนี่ไว้ตลอดการจนเท่าถึงทุกวันนี้และทานเดมีความคิดเห็นว่าแนวใด อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาถ้าหากทานมีเรื่องเล่าดีๆอย่าลืมแชร์ประสบการณ์เข้ามาในรายการนี้ขอขอบใจที่ทานให้เกียรติติดตามรายการแต่ตนจนจบขอความสุขโชคดีจงเกิดแก่เอฟซีทุกๆท่านสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำหวาสบายดีชักจิกชนเนลเต็มใจเว้าสสุฟัง